เป็นอีกหนึ่งคดีสะเทือนใจนะครับแล้วก็ทำให้สังคมตั้งคำถามว่า มนุษย์เราสมัยนี้เนี่ยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตแล้วก็จิตใจนะครับคดีที่ผมกำลังพูดถึงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะครับคุณผู้ชมน่าจะได้ติดตามข่าวกันอยู่ มีพ่อแท้ๆคนหนึ่งอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับคุณผู้ชมครับ ฆ่าปาดคอลูกชายของตนเองอายุยี่สิบเอ็ดปีแล้วก็ยัดใส่กระสอบแล้วก็เอาไปขุดดินฝังอยู่ที่ ไร่ยางหรือว่าสวนยางพาราในพื้นที่จังหวัดสงขลา คนเป็นพ่อแท้ๆเนี่ยนะครับสามารถฆ่าลูกและจับยัดใส่กระสอบแล้วขุดดินฝังเนี่ยนะครับ มันต้องมีเหตุการณ์ที่หลายคนอาจจะคิดว่ามันต้องทะเลาะกันอย่างรุนแรง มันต้องมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างซึ่งเป็นเหตุเป็นผล แต่เมื่อไปตรวจสอบเนี่ยกลับพบว่าสาเหตุที่พ่อฆ่าลูกของตนเองเนี่ยเพราะหึงหวง ลูกสะใภ้ของตนเอง ถ้าขยายความก็คือว่าหึงหวง เมีย ของลูกตัวเอง ลูกไปมีครอบครัวมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นสามีภรรยากันแล้วพ่อก็มารักเมียของลูกซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกสะใภ้ ทำให้เกิดการหึงหวง และที่สำคัญในรายละเอียดของข่าวนี้ก็คือบอกว่าตัวของพ่อและก็ลูกสะใภ้เนี่ย มีอะไรกันมาแล้วหลายครั้ง อันนี้ก็ชวนให้ตกอกตกใจเข้าไปอีกจนกระทั่ง ทีมข่าวลงไปในพื้นที่แล้วก็เริ่มขุดคุยว่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร จนท้ายสุดนะครับสามารถเข้าไปสอบถามตัวของลูกสะใภ้คนนี้ ว่าข้อมูลข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร เพราะตัวของสามีก็ตายไปแล้ว ส่วนคนที่เป็นพ่อเนี่ย ก็ต้องติดคุกติดตารางซึ่งก็คงจะพยายามพูดให้ตนเองนั้นมีโอกาสที่จะได้รับโทษน้อยที่สุดอาจจะพูดความจริงไม่หมด ปรากฏว่าตัวของลูกสะใภ้เนี่ยพูดแบบนี้ฮะคุณผู้ชมครับยอมรับนะว่าตนเองกับพ่อเนี่ย มีอะไรกันเนี่ยนะครับมาแล้วหลายครั้ง มีอะไรกันมาแล้วหลายครั้ง แต่พยายามใช้คำว่าที่มีอะไรกันเนี่ยเพราะตนเองถูกบังคับ มาโดยตลอด แต่ก็ไม่ได้เคยเปิดเผยให้กับตัวของสามีซึ่งเป็นลูกของพ่อเนี่ย ได้รับทราบ มีอะไรกันมาแล้วหลายครั้ง จนครั้งหนึ่งเนี่ยตัวของเธอเองรู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ไปบอกกับตัวของคนเป็นพ่อเนี่ยพ่อสามีเนี่ยนะบอกว่าหยุดเถอะพอได้แล้วและเก็บเรื่องนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ เธอบอกว่าเธอพูดเท่านั้นแหละทำให้ตัวของพ่อสามีเนี่ยเกิดความหึงหวงเกิดความไม่พอใจเพราะต้องการแย่งชิงเธอเนี่ยนะ มาครอบครองให้ได้เอามาเป็นเมียเอาเมียลูกมาเป็นเมียพ่อเนี่ยว่ากันง่ายๆแล้วเธอเนี่ยก็เคยได้ยินตัวของพ่อเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะไปฆ่าลูกชายของตนเอง เพราะหึงหวงเมียของลูกคุณผู้ชมครับ อันนี้มันยิ่งกว่าละครนะคือถ้ามันเป็นมันมันเป็นจริงไปแล้วไงมันยิ่งกว่าละคร แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็เกิดเหตุการณ์ฆ่ากันตายเกิดขึ้น แต่ทีนี้เนี่ย พอไปสอบถามตัวของฆาตกรซึ่งก็คือพ่อเนี่ยนะครับอ้างว่าสาเหตุที่ตนเองฆ่าลูกชายเนี่ยนะเอาละด้านหนึ่งอาจจะมีประเด็นผู้หญิงแต่ มันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า โดยอ้างว่าในระหว่างที่อยู่หรือว่าทำงานในสวนยางด้วยกันเนี่ยอ้างว่า ลูกชายเนี่ยพยายามจะมาฆ่าตนเองก่อน ก็เลยเกิดการต่อสู้กันแล้วตัวเองเนี่ยก็ชักมีดออกมา แล้วก็สังหารลูกชายจนเสียชีวิต พอลูกชายเสียชีวิตปุ๊บก็ไม่รู้จะทำยังไงกลัวความผิดต้องการปกปิดความผิดของตนเอง ก็เลย เอาลูกร่างของลูกแท้ๆของตนเองเนี่ยนะฮะคุณพ่อสี่สิบเอ็ดลูกยี่สิบเอ็ดแสดงว่ามีลูกตอนตอนวัยรุ่นมากนะครับจับยัดใส่กระสอบขุดดินฝัง คุณผู้ชมดูครับ ตัวของ ลูกสะใภ้ก็พูดไปในทางที่เข้าใจอีกอย่างหนึ่ง ตัวของพ่อเองก็พูดไปในทางความเข้าใจอีกอย่างหนึ่งแต่แน่นอนละครับคดีลักษณะนี้เราพูดกันได้เลยว่า ตัวของคนเป็น ลูกชายเนี่ยหรือว่าคนตายเนี่ยพูดไม่ได้ พูดไม่ได้คุณผู้ชมเชื่อใครคุณผู้ชมมีความคิดเห็นต่อเรื่องที่เกิดขึ้นนี้อย่างไร นะครับเป็นคดีที่ไม่น่าเชื่อจริงๆนะที่หยิบเอามานำเสนอเพราะต้องการพูดถึงความคืบหน้าเพราะล่าสุดเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยทางฝั่งของพนักงานสอบสวนในพื้นที่ก็จะทำการควบคุมตัวพ่อหรือว่าคนที่เป็นฆาตกรนี่นะครับไปขออำนาจศาลที่จังหวัดสงขลาเนี่ยฝากขังก่อนที่จะรีบสรุปสำนวนพยานหลักฐานทั้งหมดเพื่อดำเนินการสั่งฟ้องต่อไป ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อไปตรวจสอบประวัติของพ่อรายนี้คุณผู้ชมครับพบว่า เคยติดคุกมาแล้วสองครั้งนะในคดีพยายามฆ่าคน และข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดติดคุกมารอบหนึ่งออกมาใช้ชีวิตกลับไปติดคุกอีกรอบหนึ่งออกมาใช้ชีวิตนี่จะเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับและก็เป็นคดีอุกฉกรรจ์เป็นอย่างมากพ่อฆ่าลูกของตนเองเพราะหึงหวงอยากได้เมียของลูกนะครับคุณผู้ชมครับ